อูโสมารรทำ่าเป็นผังเกี่ยวกับเรื่องของสังคตะกับอสังคตะก็เลยอยากให้พวกเราได้ทราบความสัมพันธ์กันตรงนี้ในเรื่องของอันแรกลองดูซิอะไรอันแรกอันนี้เป็นเป็นสองฝั่งของสังคตธ,ธรรมกับอสังคตะนะสังคตธ,ธรรมเนี่ยก็คือ ธรรมชาติที่เป็นขันธ์ห้าปรมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนรกกํานิดเดชจารเปรตวิสัยพวกนี้อยู่ในสังกัตธรรมทั้งหมดมีธรรมชาติอยู่5อย่างพระศาสดาคเคยบอกว่ามีอะไรที่เราหลงนอกเหนือจาก5้าธรรมชาตินี้ไหมอง์บอกไม่มีแลมีแค่ขันธห้าแต่นี้คุณสมบัติของขันธหคืออะไรก็คือเกิดปรากฏ อุปาโทปัญญายติเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏติฏสานยตตังปัญญายติคุณสมบัติของอสังคตะองค์บอกพิสูจนทั้งหลายอาสังคตะเนี่ยมีลักษณะอย่างไรก็คือใส่หน้าหน้า,หน,าหน้าเข้าไปหมดคือใบไ,ไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏการเสื่อมเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏย่อมต้องชัดเจนในคุณสมบัติของสองฝั่งนี้ก่อน ในโลกาธาตุเราเนี่ยยมดูต้นไม้ภูเขาแม่น้ําคนสัตว์สิ่งของนาม,มาทำในจิตเราเหมือนกันเกิดเสื่อมแล้วก็เสื่อมเรื่อยๆอต่อไปสิ่งที่คนทราบพระองค์ได้ตรัสกับพระนอนุลว่ากฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งความเสื่อมไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดี ย่อมถูกบัญญัติอยู่แก่หมู่ธรรมเหล่าไหนพราอนุนตอบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพระศาสดาบ,บอกว่าถูกต้องดังนั้นที่เราเขียนกด3ตัวเมื่อกี้ว่าคือกันห้าก็คือมีคำตอบอยู่ในที่พระองค์ตอบอยู่แล้วนะว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ก็คือยก <c oughs> ยกประสูดมาสั้นๆตรงนี้ แต่จริงๆในพระสูตรทั้งหมดเนี่ยพระศาสดาจะรับรองคําพูดของพระอนนท์ตรงนี้โดยการพูดทวนซ้าคาพูดพระอนนท์ทั้งหมดบอกว่าถูกแล้วถูกแล้วอ,อนนท์น,นะกฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเสื่อมไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดีบัญญัติบัญบญัติขึ้นเพื่อหมดทาทั้ง5อย่างเหล่านี้อ่ทีนี้สิ่งที่เราต้องควรรู้เกีแบบ่ยวกับนะเรื่องต่อไปพระสูตรนี้เราต้องทราบว่า ตัวรูปเวทานาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเวลาเราย้อนเหตุปัจจัยเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเราย้อนเหมือนกับปฏิจจสมุปบาทคือนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยมันก็มีเหตุปัจจัยมาจาก การเป็นอนัตตาอนาัตตาก็มาจากทุกทุกมาจากไม่เที่ยงดังนั้นขันห้าไม่เที่ยงเนี่ยจึงมีลักษณะของความเป็นทุกข์คือแตกสลายสิ่งใดที่แตกสลายเนี่ยสิ่งนั้นก็คือเป็นอนัตตาตัวตนมันไม่ได้มีจริงสิ่งใดไม่ได้มีจริงเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเราอาจจะอยากให้เห็นเป็นภาพเช่นว่าเป็นแก้วแก้วสบายนึงเนี่ยนะอ่าขนาดที่ มันเป็นแก้วอยู่ปกติแล้วมันก็เป็นทุกข์นะอันนิจังไม่เที่ยงเนี่ยเริ่มลาวนะเป็นทุกข์ก็คือขนาดที่มันแตกสลายไปเป็นอนัตตาความเป็นแก้วไม่ได้มีแล้วแต่นี้นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราเนี่ยคือเราหรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่กําลังสังเกตสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยกำลังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเ่ยมันเป็นคนละตัวกัน ดังนั้นใครก็ตามที่เห็นสิ่งนี้ตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วแตกสลายไปเนี่ยคนนั้นจะเกิดความเข้าใจว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกันซึ่งพระสูตรนี้จะไปเชื่อมกับพระสูตรที่พระองค์ยกเรื่องของการลากกิ่งไม้ใบไม้ลากกิ่งไม้ใบไม้ไปเผาแล้วก็ถามสาวกว่ารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกมังไม่รู้สึกบอกทําไมไม่รู้สึก สาวก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้นั่นมันไม่ใช่เรานั่นแสดงว่าผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกันก็จะอุปมาให้ประมาณนี้นะต่อไปอสิ่งที่ควรทราบก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปาแต่ฟอร์มตัวนี้เราควรจะจำให้ไดนะ้เพราะมันจะเป็นการเชื่อมธรรมะที่สำคัญ ระหว่างปฏิจจสมุปบาทกับอนิจจังทุกขังอนัตตาพอพระองค์เนี่ยจะเชื่อมไปสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะโดยใช้แบบฟอร์มคำพูดตัวนี้โดยพระองค์จะดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพสังคาราอนิจจาเข้าไปดึงอิทับปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพสังคาราทุกขาเข้าไป ดึงอิทัปปัจยตาออกแล้วใส่คาว่าสัพเพธรรมานั้นตาเข้าไปซึ่งเราต้องทราบว่าแบบฟอร์มคําพูดตัวนี้หรือการอธิบายตัวนี้เป็นการอธิบายธรรมะที่เป็นปฏิจจคือขันห้าหรือสังคตธ,ธรรมอ่าลองดูต่อไปอันนี้ให้เราเห็นว่าที่พระองค์ตัดเมื่อกี้นี้พระองค์จะตัดเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็ดึงเอาอิทัปปัจจยตาออกในบรรทัดสุดท้ายแล้วใส่คำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงลงไปแบบฟอร์มคำพูดที่สองก็เหมือนกันนะตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นอ่ะกลั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการไายของที่ควาเพื่อให้รู้ทั่วกันว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์สัพเพสังการาทุกขาดึงอิทัพป,ปัจจยตาออกนะเห็นไหมอะลองดูอันต่อไปพ <c oughs> ระองค์ตัดเหมือนกันเหมือนเดิมใส่คําว่าสัพเพธรรมานตตาเข้าไปแบบฟอร์มคําพูดเดิมเปะ นี่นี่คือลักษณะการเชื่อมธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนั้นถ้าเราจําพระสูตรแต่และพระสูตรได้เราจะรู้อ๋อพู้เจ้าดึงตรงนี้ออกใส่ตรงนี้เข้าไปดึงตรงนี้ออกนิดหนึ่งใส่ตรงนี้เข้าไปนะธรรมะนี้เป็นกลุ่มใดสังคตะไม่ใช่อสังคตะ,อ,ะอันต่อไปลองดูตอนนี้ในสภาวะของนิพพานหรือ,อสังคตะลงบอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการ ไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ําไฟลมหรือดินน้ําไฟลมเนี่ยไม่อาจตั้งอยู่ได้ไม่อาจแทรกเข้าไปอยู่ได้ไม่อาจอย่างลงได้แล้วแต่สำนวนการแปลนะความยาวสั้นเล็กใหญ่งามไม่งาม,ไม,งามไม่มีในนั้นนามรูปดับสนิทไม่มีเหลือในนั้นนามและรูปไม่มีดังนั้นในสายปฏิจจาที่บอกนามรูปเนี่ยไม่มี นามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณวิญญาณก็ไม่มีนามรูปก็ไม่มีสิ่งที่ต้องรู้ต่อไปอันนี้คือปฏิปทาให้ถึงปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายลองไปดูปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายนะปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงเนี่ยพระองค์ใช้ตั้งแต่ปุถุชนได้ ใช้ตัวนี้ได้คือไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งขันาธาตุอายจตน,นะนะไม่สำคัญมั่นหมายในขันาธาตุอายตนะนั้นไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นขันาธาตุอายตนะนั้นไม่สำคัญมั่นหมายขันาธาตุอายตนะนั้นว่าของเราปฏิปทาตัวนี้ใช้ในการไม่ยึดนิพพานนะดังนั้นพระองค์ไม่ได้ใช้อนัตตา มาเพื่อการไม่ยึดนิพพานเพราะอนัตตามาจากสิ่งที่เป็นทุกข์ทุกข์มาจากสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่เที่ยงมาจากสิ่งที่มีการเกิดปรากฏแต่นิพพานเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่มีอนัตตามีไม่ได้เมื่ออนัตตามีไม่ได้แต่นิพพานก็ยึดไม่ได้ใช้อะไรพระองค์ใช้ปฏิปทาตัวนี้ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน พระองค์เปลี่ยนคำว่าขันธาตุอายตนะมาเป็นคำว่านิพพานคีย์เวิร์ดของปฏิปทาตัวนี้ซึ่งในโดยความเป็นว่าของเราที่จะใช้ซ้ำเหมือนกันสิ่งที่เปลี่ยนก็คือคำว่าขันธาตุอายยตนะจะเปลี่ยนเป็นนิพพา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 นทั้งหมดนี่คือการไม่ยึดนิพพานใช้ปฏิปทาตัวนี้ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพาน โดยความเป็นนิพพานนะไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเราสุดท้ายคือไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานตัวการไม่ยึดน,นิพพานเนี่ยนะอันแรกคือปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง4นะบรรทัดแรกต่อมาก็คือเรื่องของไม่เพลินอย่างยิ่งในนิพพานก็คือการละนันทีเห็นไหมว่าการละนันทีเนี่ยใช้ไปยันนิพพานเลย ตัวที่สามเราจะสังเกตเห็นในข้อศูนย์สองเนี่ยโดยความเป็นนิพพานกับไม่สำคัญมันหมายนิพพานว่าของเราเนี่ยมันไปซ้ำกับอะไรมันไปซ้ำกับปฏิปทาถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะไปดูปฏิปทาดับไม่เหลือแห่งสักกายะเนตังมามะนั่นไม่ใช่ของเราเนสโสหม,มัสสินั่นไม่ใช่เป็นเราณนะเมโสัตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะลองกลับไปดูภาพเดิมเห็นไหมปฏิปทาตัวนี้ถูกดึงมาใช้ในการไม่ยึดนิพพานเนี่ยซ้ํากับการเพิกถอนปฏิปทาเพิกถอนความสําคัญมั่นหมายอยู่สองตัวนะก็คือไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราทําไมไม่ดึงคําว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเรามาเพราะว่านิพพานไม่ปรากฏการเกิดพระองค์ดึงตรงนี้ออกอันเดียวเห็นไหม เห็นผู้เจ้าไหมคมไหมอ่าเพราะนั้นยอมต้องจำพระสูตรนี้นะย่อมจะเห็นโอ้โหสุดยอดมากนะูเจ้าเนี่ยดึงตรงนี้นิดนึงใส่ตรงนี้เข้าไปอันไหนใช่ใส่เข้าไปนะดังนั้นในการไม่ยึดนิพพานน่ะจึงใช้นะหนึ่สพระสูตรรวมกัน3ปฏิปทารวมกันเพื่อถอนความสําคัญัรรหมายสีแง่มุมนะ ดับไม่เหลือสักยะดึงมาสองละนันทิดึงมาหนึ่งนั้นให้สังเกตว่าทําไมดึงปฏิปทาดับไม่เหลือแหงสักยะมาแค่สองเพราะว่าตัวที่สมเนี้ยเอามาใช้ไม่ได้เพราะนิพพานไม่ปรากฏการเกิดน,นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะเมโซอัตตาจึงพูดไม่ได้เพราะอัตตามีเฉพาะเกิดปรากฏกับขันห้าแต่นิพพานเกิดไม่ปรากฏเห็นนะคำผู้จ้า ไม่ขัดแย้งกันเองสอดรับกันทั้งหมดในนี้จะเห็นว่าไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาในนี้ในการไม่ยึดนิพพานไม่มีนะลังนั้นในพระไตรปิฎกที่เขาเขียนไว้ที่เป็นคําของสาวกภาสิทธิ์เขาจะเขียนว่านิพพานเป็นอนัตตาเยอะมากแต่คํานี้ไม่มีในพุทธวจนะนะและพระที่ไปศึกษาสาวกพาสิทธิ์ก็จะพูดเหมือนกัน นะว่านิพพานเป็นอนัตตาซึ่งจะพูดขัดกับพระศาสดานะอันนี้เราต้องใช้คำพระตถาคตล้วนๆจริงๆนะเราจะเห็นช,ชัดเจนว่าพระองค์ดึงตรงไหนออกใส่ตรงไหนเข้าไปนะมีมุมอื่นอีกไหมหมดแล้วนะอ,อะ่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนะ่ะมีอีกอันนึงอันนี้จังทุกขนกก์นักตอ่าอันนี้จะเห็นชัดอีกอันหนึ่งพระสูตรนี้ เมื่อบุคคลใดเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั <tr> ้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นทุกข์นะและตนกําลังหลงนั่นแหละเป็นหนทางเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมอันหมดจดอันที่สองสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อบุคคลใดเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นหนทางเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดอันที่สามเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ธรทั้งปวงที่เป็นอนัตตามันเป็นทุกข์นะที่ตนหลงมันเป็นทุกข์และถ้าบอกว่านิพพานเป็นอนัตตานิพพานเป็นทุกข์เหรอนิพพานเป็นทุกข์ไม่ได้นะ นิพพานไม่มีทุกขังเพราะเกิดไม่ปรากฏนะเห็นนะอ่าชัดเจนนะถ้าถ้ามีแต่คำพุทธเจ้าปุ๊บชัดเจนมากนะดังนั้นอนัตตาเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เป็นทุกข์พอบอกนิพพานเป็นอนัตตานิพพานก็เป็นทุกข์น่มันทุกข์ไม่ได้เนะน่นะเพราะทุกขังมาจากอันอันนี้จังอันนี้จังมาจากเกิดปรากฏเห็นนะเนี่ยคำแต่งใหม่มันมีผลเสียอย่างนี้ ยิ่งพอไปแต่งใหม่ในธรรมะชั้นลึกเนี่ยมันขัดกับคำพระเจ้านวเนี่ยไปหมดเลยนะนี่คือความไม่สัพพัญญูของสาวกที่ว่าเมื่อบัญญัติอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ตรงกับพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานะอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าขอให้ศึกษาแต่คำของตถาคตเท่านั้นนะคำต่อคำนะพยางคต่อพยางคทุกคำนะแล้วคำพระเจ้าจะเป๊ะมากนะ,นะคิดว่าตรงนี้คงเข้าใจในระดับหนึ่งนะ มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ไหมเผื่อจจะซักตาม